สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องมี่เพชรยนต์ค่ะ วันนี้นะคะมี่จะพามาดู Toyota Yaris Ativ 1.2 Premium Luxury ค่ะ บอกเลยนะคะว่ามี่ไม่ได้มีพี่ๆดูแค่คันเดียวนะคะ มี่มีให้พี่ๆดูอีกเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถกระบะ Fortuner นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Yaris หรือว่า Civic นะคะ Civic นี่ขวัญใจวัยรุ่นทั่วประเทศเลย มาเรามาต่อที่รถของเราเลยดีกว่าค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรุ่น Toyota Yaris Ativ 1.2 Premium Luxury ค่ะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้ผ่อนอยู่แค่ประมาณ 9,000 บวกลบนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวพรีเมียมเป็นตัว Luxu ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปี 2023 บอกเลยว่าสีแดงแรงฤทธิ์สวยมากค่ะพี่ๆ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าออกแบบใหม่ด้วยนะ สวยๆมาเลยค่ะ นี่ แล้วก็ตัวไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้า LED มีไฟ daytime มาให้ในตัวด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวหนูให้ดูไฟทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ความปลอดภัยรุ่นนี้นะคะ หนูบอกเลยว่าเอาไปเต็ม 100% นะคะ เพราะว่ามีเซ็นเซอร์ทั้งหมดเลยรอบคันเลยนะคะ แล้วก็กล้องตัวนี้นะคะ หนูบอกได้เลยว่าเห็น 360 องศาเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ พี่ๆอยากซื้อรถคันนี้นะคะ หนูบอกเลยว่าพี่ๆจะได้เลขทะเบียนสวยๆแบบนี้ไปเลยค่ะ 6 ขอไข่ยอยักษ์ 7473 ค่ะ กรุงเทพมหานคร มาเรามาต่อกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะกระจกรถนะคะ ตัดกับสีแดงมาก ซึ่งเป็นสีดำนะคะ สวยมากเลย ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นนะคะ หนุนถ้ารุ่นอื่นนะคะ จะเป็น ตัวกระจกรถสีเดียวกับ ของตัวรถเลย แต่ถ้าเป็นตัวพรีเมียมนะคะ Luxury นะคะ ตัวนี้จะเป็นแดงตัดดำนะคะ สวยๆเลย มาเรามาที่ล้อกันดีกว่าค่ะพี่ๆ ตัวนี้นะคะเป็นล้อปี 2023 ค่ะ ขนาด 195/60 R16 ค่ะ บอกเลยว่าล้อใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เรามาดูภายในกันดีกว่า ภายในนะคะ เดิมๆ ไม่มีการทำอะไรใดๆ มาทั้งสิ้นนะคะ นี่ แล้วก็ตัวกระจกนะคะ เดิมจริงๆ ซึ่งมีตาของ Toyota แบบนี้เลยนะคะ ให้พี่ๆ เห็นชัดๆ แบบนี้เลย ตัวนี้นะคะมีตัวคิ้วกันสาดมาให้ทั้งหมด 4 ด้านครบเลยนะคะ อ๋อ แล้วก็ตัวล้อนะคะ ตัวล้อเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังเป็นเหมือนกันหมดเลย มา แล้วก็ตัวรถนะคะ มี่ชอบอย่างหนึ่งซึ่งมี่เป็นคนชอบทำเล็บแบบนี้ใช่ไหม แล้วแบบเวลาเราทำเล็บยาวอย่างเงี้ย มันก็จะแบบไปโดนอะไรอย่างเงี้ยทำให้เป็นรอยได้นะคะ แต่ว่าตัวรุ่นนี้นะคะ ตัว Premium Luxury นะคะเขามีตัว เขาเรียกว่าอะไรแผ่นรองมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มีให้ดูกระจกก่อนนะคะ กระจกเป็นของ Toyota ค่ะ ภายในนะคะคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีแดงนะคะ ตัดด้วยด้ายแดงลวดลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหมาะกับพรีเมียม สมกับคำว่าเป็นพรีเมียม luxury มากๆค่ะ ข้างในนะคะเป็นดำตัดด้วยสีแดงนะคะ สวยมากๆเลย มาเรามาต่อที่เสา B เลยนะคะ เสา B ตัวนี้นะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ พี่ๆหนูบอกเลยว่าพี่ๆสามารถสังเกตได้เลยว่า ถ้าสมมุติว่าตัวน็อตนะคะ ขยับเขยื้อนอย่างเงี้ยพี่ๆจะเห็นได้เลยว่าสีมันจะไม่เสมอกันเห็นไหมตัวนี้ก็คือให้พี่ๆดูใกล้ๆได้เลยว่า ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ข้างล่างก็เหมือนกันค่ะ ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาเดี๋ยวหนูให้พี่ๆดูตัวเม็ดอาร์คนะคะ นี่ตัวเม็ดอาร์คไล่เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าเดิมๆเดี๋ยวหนูขอเก็บก่อนเพื่อความสวยงามและการรีวิวแบบเรียบง่ายของเรานะคะ คือหนูอยากให้พี่ๆดูแบบว่ารู้สึกว่าหนูอ่ะเป็นครอบครัวของพี่ๆจริงๆแบบว่าอยากให้พี่ๆเชื่อใจว่าแบบหนูมารีวิวอย่างนี้หนูอ่ะพยายามแบบรีวิวให้แบบค่อยๆช้าๆเพื่อให้พี่ๆดูและเข้าใจนะคะ ถ้าหนูผิดพลาดประการใดต้องขอโทษพี่ๆด้วยค่ะ ให้ดูภายในชัดๆนะคะ แล้วก็ชอบอย่างหนึ่งค่ะ ตัวคอนโซลนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีแดงตัดด้วยด้ายแดงนะคะ แล้วก็ลูกเล่นหนูชอบตรงนี้มาก พี่ๆเห็นลูกเล่นไหมคะ เห็นลูกเล่นของตัวกระจกไหมคะพี่ นี่เป็นแบบนี้แล้วก็มีที่วางแก้วอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาเรามาต่อด้วยข้างหลังกันเลยค่ะ นี่กระจกของโตโยต้านะคะ นี่มีตัวรองให้ทั้งหมด4ด้านครบเลย ข้างหลังนะคะจะเป็นเบาะแดง ข้างหลังจะเป็นเบาะหนังสีแดง ตัดด้วยด้ายแดงแบบนี้นะคะลวดลายสวยๆแบบนี้เลย มาขออนุญาตขึ้นรถก่อนนะคะ มาค่ะพี่ๆบอกเลยว่านั่งสบายมากๆนะคะ ยืดขาได้ด้วยนี่ ยืดขาได้สบายเลย มีสูง 167 ค่ะพี่ๆบอกเลยว่านั่งสบายมาก แล้วก็ตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะนิ่มมากพี่ๆแล้วแบบหนูรู้สึกว่าพอนั่งไปอ่ะมันกระชับแบบสรีระของเราแบบ คือเหมือนมันแบบโอบเราไปเลยอ่ะ มันสบายมากๆเลย มาค่ะ ตัวข้างหลังนะคะ จะมีแอร์ เดี๋ยวหนูเร่งแสงให้พี่ๆดูก่อน ตัวข้างหลังจะมีแอร์นะคะสองฝั่ง ตัวข้างหลังจะมีแอร์สองฝั่ง แล้วก็มี USB นะคะสองช่องนะคะ ข้างหลังเบาะก็จะมีตัวช่องใส่เอกสารให้ทั้งหมด2ช่องเลยนะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะมีที่วางแก้วให้นะคะ เรียบร้อยเลย ดีไซน์นะคะเหมือนกันทั้งหมด4ฝั่งเลยนะคะพี่ๆ นี่ดีไซน์เหมือนกันหมด ชอบอะลูกเล่นตรงนี้สวยมากเลย ตาโตโยต้านะคะ มาเรามาดูข้างหลังกันเลยนะคะ ข้างหลังนะคะหล่อมาก พรีเมียมสมชื่อจริงๆนะคะนี่ ตัวเซ็นเซอร์นะคะ นี่ ตัวนี้นะคะคือตัวเซ็นเซอร์ บอกเลยว่าความปลอดภัยครบจบคันเดียวรอบคันเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ Yaris Ativ นะคะ แล้วก็มีตัวโลโก้ Toyota ครบเลย นี่ ตัวกระจกก็ยังมีของ Toyota อยู่นะคะ ไม่มีการเปลี่ยนสักบานหนึ่งเลย มาเรามาดูภายในกันดีกว่า ตัวข้างหลังนะคะ สามารถกดจากกุญแจรถก็ได้ หรือว่าเปิดตัวข้างหลังรถเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นหนัง เป็นผ้าเป็นยาง มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กำมะหยี่ข้างใต้แบบว่าสะอาดเอี่ยมอ่องมากๆเลย ตัวข้างในนะคะก็จะเป็นพวกอะไหล่นะคะ เดี๋ยวจัดการใส่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวข้างบนนะคะ เดิมๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆมาทั้งสิ้นนะคะ เดิมๆเลยแล้วก็ภายในก็คือกว้างมากเลยนะคะ มาค่ะพี่ๆเรามาต่อกันที่ภายในของรถเลยดีกว่า บอกเลยว่ารถคันนี้เห็นขอบสวยๆแบบนี้เลยชัดมากนะคะ ไม่มีการชนหรืออะไรใดๆมาทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้ก็มีตาโตโยต้าเหมือนกัน ข้างหลังก็มีโตโยต้าให้เหมือนกันนะคะ พี่ๆเห็นไหมโอเคมาเราเข้ามาในรถกันเลยดีกว่าค่ะ ข้างหลังว่าสบายแล้วนะคะ มาเจอเบาะข้างหน้าสบายยิ่งกว่าอีกค่ะพี่ๆ มาขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็น push start ค่ะ นี่ บอกเลยว่าแอร์เย็นไวมาก มาให้ดูตัวเลขไมล์นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 64,000 เท่านั้นเองค่ะ 64,000 นิดๆนะคะ แต่ราคาของคันนี้นะคะ ต่ำจากป้ายแดงมากๆค่ะ ราคาอยู่ที่ 549,000 เท่านั้นเองค่ะพี่ๆ แล้วก็ได้ไมล์ไปแค่ 64,000 นิดๆ เท่านั้นเอง บอกเลยว่าคุ้มจบในคันเดียวเลยนะคะ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยขออภัยค่ะ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีให้ครบเรียบร้อยเลยตรงนี้กดได้เรียบร้อยจบในคันเดียวจริงๆ อย่างที่มี่บอกตอนแรกไหมคะพี่ๆ มีการล้อสะบัดอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะ เป็นตัวกระจกออโต้1บานที่เหลืออีก3บานเป็นบานไฟฟ้านะคะ ตัวปุ่มล็อกกระจกตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่ ตัวพับกระจกนะคะ กดเลยกดได้เลยก็จะพับแบบนี้ ปรับกระจกก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ข้างๆนะคะ ดีไซน์เหมือนกันเลยนี่มี่ชอบตรงนี้มากดีไซน์มันเหลือบๆสวยๆดีนะคะ แล้วก็ตัวข้างล่างนะคะ มีช่องวางแก้วให้ด้วยนะคะ มาเรามาต่อกันที่ตัวนี้ดีกว่าค่ะพี่ๆนำเสนอเลยบอก เพราะว่ามันดีมากๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะ รองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ให้พี่ๆดูหน้าจอชัดๆเลยนะคะ กว้างมาก ใหญ่มาก ตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้ค่ะพี่ๆ ปรับอะไรตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วบอกเลยว่า ใครนะคะที่แบบว่ามี่เป็นคนชอบไปเดินตลาดใช่ไหมแล้วแบบว่าเหมือนมันร้อนอย่างเงี้ยแล้วแบบบางรุ่นอะแอร์มันกระจายไม่ทั่ว แต่มี่รับรองได้เลยว่าแอร์ตัวนี้นะคะ กระจายทั่วถึงแล้วเย็นไวมาก มี่รับประกันเลยนะคะ มาเรามาดูกล้องถอยกันดีกว่านะคะ นี่ตัวนี้กล้องถอยนะคะ ชัดมากเลย แล้วก็นี่มีให้เห็นรอบคันเลยนะคะ บอกเลยว่ากล้อง 360 องศาของจริงค่ะพี่ๆ นี่ มา เรามาดูตัวนี้กันดีกว่าค่ะ ตัวเบรกมือนะคะ จะอยู่ตรงนี้เลยนี่ นี่ มาเรามาดูคอนโซล มีลืมคอนโซลตัวนี้นะคะ เป็นเบาะหนังเหมือนกันเลย คอนโซลตัวนี้เป็นเบาะหนัง ออกแบบมาดำตัดแดงได้สวยงามมากจริงๆค่ะ ข้างในนะคะ ใส่ของได้ แล้วก็ตัวช่องเก็บของข้างหน้านะคะ มีตรงนี้ครบเรียบร้อยใส่หนังสืออะไรได้หมดเลยนะคะ ชอบบอกเลยว่าสวยครบจบ เหมาะ กับคำว่า premium luxury มากค่ะ แล้วก็ตัวคอนโซลค่ะ พี่ๆสังเกตเห็นไฟตรงนี้ไหมเอ่ย นี่เห็นไฟตรงนี้ไหมคะ เห็นไฟตรงนี้ไหมเอ่ย ไฟตรงนี้นะคะ ปรับได้ทั้งหมด 64 เฉดสีเลยนะคะพี่ๆ 64 เฉดสีเลย เยอะมากๆเลยนะคะ โอเค มา เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ารถกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วจะบอกว่าตัวนี้นะคะ มีลำโพงให้ข้างหน้านี่สองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ตัวที่บังแดดนะคะ มีให้ครบทั้งสองฝั่งเลยนี่ ฮัลโหล <laughs> โอเค มาเรามาดูตัวนี้กันดีกว่า มาเรามาดูตัวนี้กันดีกว่าค่ะพี่ๆ ไฟเปิดได้ปกตินะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีช่องเก็บแว่นให้ด้วย อย่างบางคนนะที่แบบว่าชอบใส่แว่นขับรถเวลาแบบเหมือนเราแพ้แสงอย่างเงี้ย แล้วแบบว่า เราเป็นคนอย่างมี่เป็นคนที่ไม่ชอบเก็บของเป็นที่ ไม่ชอบแบบ มี่เป็นคนที่แบบใส่แล้วถอดเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้ดีที่ว่าคือพอเราใส่แล้วเราถอดเราสามารถใส่แล้วก็เก็บปิดอย่างนี้จบทีเดียวคันเดียวครบเลยนะคะ มา เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าของรถกันดีกว่านะคะ อ๋อ แล้วก็ตัว USB นะคะ ข้างหลังมีให้2 ตรงนี้มีให้อีก2ค่ะ นี่ ขออนุญาตดับรถก่อนเลย ดับรถก่อนเลย เดี๋ยวเราไปเปิดฝากระโปรงข้างหน้ากันดีกว่านะคะ ขออภัยค่ะพี่ๆ พอดีคลิปมันตัดไป มาเรามาต่อที่ข้างหน้าของเรากันเลยนะคะ ตรงหลังคาไม่มีบุบไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขออนุญาตถือกล้องนี้ก่อนนะ เพราะว่า เดี๋ยวมีตั้งฝากระโปรงไม่ได้ โอเคค่ะ เรียบร้อยเรามาต่อกันดีกว่านะคะ มาเดี๋ยวดูตัวน็อตกันดีกว่า ตัวน็อตว่ามีการขยับเขยื้อนใด ๆ ทั้งสิ้น ว่ามีการขยับใดๆว่าไม่มีการขยับเขยื้อนใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะมีให้ดูตัวน็อตกันเลย ไม่มีการขยับเขยื้อนใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ตัวเม็ดอาร์คนะคะ มีครบนะคะ นี่แล้วก็ของโตโยต้านะคะนี่ บอกเลยว่าไม่มีการชนหรือจมน้ำหรืออะไรใดๆมาทั้งสิ้นนะคะ ถ้ามียินดีรับเปลี่ยนคืนค่ะ แต่มียืนยัน 100%ว่าทางสาขาเพชรยนต์นะคะ รับรถมา 100%ทุกคันค่ะ ดูดีมาก เป็นมือสองที่แบบดูดีมีชาติตระกูลทุกคันเลยนะคะ แล้วก็ทางเรานะคะ ก่อนจะส่งให้ลูกค้าทุกๆท่านเลย จะมีการสปาน้องนะคะ อาบน้ำน้องให้ทุกๆท่าน ให้ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ได้มาเชยชม มีพูดผิดแน่เลย เอาใหม่ <laughs> ขออภัยค่ะพี่ๆ ก่อนที่ทางมี่นะคะ จะส่งรถให้ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ จะมีการพาน้องไปสปา ไปเช็คทั้งหมด 200 207 จุดมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะพี่ๆ น่าจะประมาณ 207 จุดของรถนะคะ คือก่อนส่งอ่ะมี่จะเช็ครายละเอียดเช็คทุกอย่างทำให้พี่ๆเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปเลยนะคะ แต่บอกเลยว่าทางนี้นะคะ ถูกกว่าป้ายแดงและประหยัดกว่าป้ายแดงไปอีกเยอะค่ะพี่ๆ มาเรามาดูตัวเครื่องกันชัดๆดีกว่าค่ะ บอกเลยนะคะ เดิมๆ ไม่มีการทำอะไรใด ๆ มาทั้งสิ้นค่ะ เอาละค่ะพี่ๆ ใครนะคะที่สนใจตัว Toyota Yaris Ativ 1.2 Premium Luxury นะคะ สามารถติดต่อมาหามี่ได้เลยค่ะ 0845145493 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วย ใครนะคะที่อยากได้รูปหรืออะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักหรือโทรมาได้เลยนะคะ มี่แล้วมี่นะคะ สามารถให้ลูกค้าวิดีโอคอลคุยได้เลย มี่จะพาชมเลย ลูกค้าไม่ว่าอยากดูรุ่นไหน มี่จะพาวิดีโอคอลชมแบบสดๆเลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นมี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พี่ๆ สวัสดีค่ะ